สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็ พากันออกมาอยู่นาพี่น้อง อยู่บ้านย่านโควิดออกมานาดีกว่า <laughs> สบายดี
สบายดี พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ออกล่าพี่น้อง
เตรียมเครื่องมือพี่น้อง
ก็สิไป เอาปลาซิวเนาะสอนปลาซิวแล้วก็เก็บหอยเก็บปูมาเฮ็ดกิน มื้อนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่นาหมดมื้อ
เออออกมาเจ้าเข่าแน่เจ้าเข่าพอดีมือดีมืองาม
<laughs> ก็ข้าวใกล้สิสุกแล้วเด้เอาเอามาเอาเอาหีดเนาะเฮ็ดหีด
เอามาเฮ็ดที่เด้ได้แล้วเด้
อืมเฮ็ดหีด
หอดบ่อยเทิงเทียงพวก
ถ้าจะเกี่ยวมื้อใดเฮาก็เกี่ยวข้าวสุกมื้อใดเฮาก็เกี่ยวได้
อันนี้ก็เตรียมตัวมีหยังแหน่อุปกรณ์ทำมื้อนี้
มีสวิง
สวิง แล้วก็ บ่ได้ถือคุมาพี่น้องอยู่นา
แต่กันเด็กเอาพี่น้อง
อยู่นาบ่มีคุบ่มีของก็เลยเอากระติกเนาะเท่าที่มี
เอาเมื่อไว้เฮือน
<laughs> เอาเท่าที่มีนางบ่สบายดีพี่น้องแล้วบ่ล่ะ
ใส่ได้ ไป
อานนท์เด้อลูก
สวัสดีจ้า มาเด้อ มาออกนาเด้อมื้อนี้
ออกมาน้องกันพี่น้องหลายคนมีไอ้ตอน
นอนเด้อ
แล้วก็อีแม่
นอนสบายดีไหมลูกสบายดี
น้องสาวสามีบ่กุ้งน้องอานนท์
เย้ ค่อย เก่งอาลีบอง
ดูจ้า
อ่ะเตรียมตัววันนี้มาภายในสิไปนำกัน ภายในสิไป
ไป
นางโบไปบ่ละ
ชวนน้องไป
บอกก็ไปบ่ลูก
อ่ามีสี่คนเนาะสิไปเนาะส่วนไอ้ตอนกับอีแม่เบิ่งน้องอานนท์เด้อ
เต็มเสียง
คุมงานบ่เนี่ย
เอาขึ้นแล้วเขาตอบแล้ว
ยัง ปลามันขอดอยู่ในแก่นี่ลาย
พากันลงกันหมดเลย <laughs> พากันลงมาหาซอยกัน พอดีตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วมาหาของกินเที่ยง ไม่ยังเห็นป่าปะ หอยอ๋อ
หน่อย หอยจุก
ข้าวมันก็สุกเลยเนาะ
ไม่ใช่แม่ปลาขอนจะว่าอยู่บนไหน
นี่
บนไหน ใช่
มันไม่ได้ขอนยังนำฝนตกสิคืนนี้เบิ่งวานนี่ปลาขอนในแก่นี่เต็ม
ปลา นำไปกันหลาย
คืนนี้ฝน
ได้อยู่ได้อยู่
ซะเอานะ
ตกอีก
ลองลองลองสอนซะเอา
นี่แหละ
อานนท์อานนท์ก็ลงมานำ
ปล่อยลอยมาซะ
ให้ปลากุ้งเพิ่นลงไป สอนปลาพี่น้อง
ไปเพื่อที่เนาะ
ได้ปะ
ทำนั่นนะแนะนำทั่วทงนาเลย หาพอได้ออกกิน
นี่แต่นานี่ก็สุกแล้วนี่
แซ่บเด้อเด้อออกแต่ผักขะแยง
ได้ปะ
นานี่เต็มแล้วนี่
อม
โอ้ได้อยู่ได้
กระทั่งกระทั่งละกระทั่งมา
อืม ได้อยู่เนาะปลา
เสียดายจะน้ำไหลเนาะ
ได้อยู่เนาะแม่
ปลากระเดิด
มันก็เป็น
โอ้ยน้ำไหลเนาะ
ใช่แต่น้ำลาย
เมื่อวานนี่พัดน้ำขอนนี่จะให้จะน้ำฝนตกลงมาคืนนี้
น้ำไหล
จะหน่อยจังลงไปสอนแถวคลองบ่ เห็นปลาขอติ่น
นี่ใช่
หลายตัวเด้มุงคลองอ่ะเด้ คลองอย่างกายมาเมื่อกี้ไง
งานนี้ให้ลูกชายลงเองแม่บ่ลงมาดิ
ชิว
เอาอัน
ปลาซิว
มาที่ดูดิ
เห็ดไผเห็ด ไผเห็ด
น้ำหลายเลย
น้ำลายบ่ได้ลูกเอ้ยมันน้ำมันทั่วที่แล้ว
คิดหัวแล้วใช่
สิพากันเก็บมังหอยไปนะพี่น้อง หอยหลายได้
ว่าจะได้ปลาคอนก็บ่ได้ฉันปลาคอน
น้ำมันหลายเนาะ เอาล่ะ
หอยเอาต้มหอยกิน
ได้กระปูบ่ล่ะ <laughs> ไปจีให้น้องอนนท์
เก็บอะไรหลายเนี่ย
ใส่คุเลย ฟ้าหอยหลายเด้อ สิพากันลงไหนาพี่น้องเก็บหอยไปนำแล้วก็กันได้ป้ากะสอนป้านำ
ฉะนั้นเราพยายาม อย่างนั้นเนาะ
อ่ายำ
ต้อนอย่างนั้นเนาะ
ยำตอนน้ำเนาะเพราะว่าน้ำมันขึ้น
โอ้
โอ้ได้กระปูปะ ได้ปูปะ
ยังไงเนาะคุณ
ฟ้างามบักใหญ่
โอ้ งามโค้งงามโค้ง มีสองตัวเลยเนี่ย
ไข่จีเนาะน้องอนนท์ก็จะขึ้นเทียงแล้วพี่น้อง
ไป จับต้อนแล้วกันบ่สามารถ
อ๋อจนแป้นหมดแถวมุงนี่
เอาปลาคอน
เขาเอาปลาคอน น่าสิว่านซื่นแน่ๆ แต่มือนี้น้ำไหล สิพากันลงไปเบิ่งตอนก่อนพี่น้องเถื่อถึกปลา <laughs> ได้บ่
ทำอะไรกันนะ
บ่เห็นกระปูเด้
ปูบ่
แม่เห็นกระปู ได้บ่ล่ะ
มีอะไรไหม
โอ้ได้กระปู
เก็บข้าวกับปูเก็บข้าว
กระปูก็เอา โอ้ได้สามตัวเว้ย
ตบแหง
ปูหลาย
นี่ปิ้งแอนนท์มาตัวเนาะ
อืมคักเนาะ
โอเค
โอ้อีพ่อเพิ่นน่าสิมาใส่มื้อหันพี่น้อง
มีชุ่มกุ้ง
สมกุ้ง
โอ
โอ้ได้หลาย้บ่
ได้หลายเด้อ
<laughs>
ว้าได้หลายได้แต่
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่
ได้ได้เห็นเห็น ปาดกุ้งหลายแท้
มาเบิ่งใกล้ๆเนาะ มันมีตัวสแกน นี่
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆก่อน อ้าพี่น้องเห็นบ่
อ่าต้องไปเนาะ อ๋อ
อ้าได้หลายเนาะ คักอีหลีแต่อยากก้อย
ก้อยก้อยก็ได้มีบุเครื่องก้อยครับ
เครื่องก้อยเฮาบ่
ผักบัว
บ่
บ่มี
บ่มี
บ่มี นะ
ใส่ ได้ทางกระปูนำ
เอากับเมียเป็นนึง ขึ้นไปสิแล้วเนาะ มา
ไปใส่ไปเก็บอยู่เทิงเนาะ
เก็บไปซึ่งเพราะอันนี้มันสิเปื้อนกัน
อ่าไปเก็บอยู่เทิงก็ได้
อันนี้มันงามเลย
โอเคโอเคเก็บอยู่เทิงก็ได้
อ่าถือให้ถืออ่ะ ให้นางบัวถือตัวนั้นถือตัวนี้ไป
พากันเลาะขึ้นนะพี่น้องเลาะเก็บหอยไปนำ เฮาสิขึ้นไปเก็บกุ้งอยู่เทิงพู้นแหละเทิงเถียง เข้าถอกแล้วพี่น้องงามอีหลี ได้ยังล่ะหอยบ่ ได้หอยจ้าได้หอย ปลาก็หลายอยู่ดอกแต่ว่าเอาบ่ได้พี่น้อง <laughs> ได้แต่หอยจูบพี่น้อง
ขึ้นอยู่นะแซม สุดยอดแล้วหอยจุ๊บ
ต้มใส่ส้มจ้ำแจ่วปลาแดก หอยหลาย
เดี๋ยวนี้มัน ตัวหนึ่งเอาไว้ครับ เดี๋ยวตัวหนึ่ง บอสตัวหนึ่งอีก
<laughs>
มันเขา
อันนั้นน้อยเน่า
ฮะ เด้พี่น้อง พอกินทำมื้อนี้อ๋อกระปูยังอยู่ในอยู่ก็มี กระปูหอยเนาะ
จ้ะ
หอยนี่จะมาต้ม ส่วนกระปูนี่สิ สิปิ้งปิ้งป่นบ่ บ่เนาะสิปิ้งปิ้งจำออกเนาะ
ปูนี่บ่ ปิ้ง ปิ้งแล้วก็โรยเกลือจำอ่อง
แม่นปิ้งหอยเกลือจำออกแล้วส่วน ส่วนหอยนี่ก็ เสียมาต้มจำแจ่วเนาะ
จ้ะต้มใส่ส้มตำแจ่ว
แล้วก็มี
ได้กุ้งนำพี่น้อง
มีกุ้งแต่ว่าเราบ่มีผักผักหอม
แม่นเราบ่ได้ถือบักหอมมา
ชีไปไปหาเบิ่งกันเนาะว่าอยากก้อยซั่นหยังเนาะ
อยากอยู่แม่นแม่นอยากอยากกินก้อย
ก้อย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 เอา ก้อยเนาะเห็ดกุ้งเต้น
จ้ะ
กะเฮากะสิเบิ่งว่ามียังไงก็มาใส่เอาเท่าที่มีเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าสิก้อยสิไปหาขอผักหอมตาม เถียงนาเท่านั้นแหละ <laughs> นาใกล้เคียงเฮาไป พอเนาะกลับมาบัดนี้
ไป
แต่ทีนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วมื้อนี้
แม่ได้หมากหอย นี่ขนาดนี้มันบ่ทันได้เลาะถั่วได้พี่น้อง หอยตัวใหญ่ ขึ้นมาเที่ยงแล้ว ได้น้องอนนจืดแล้วใส่อันกุ้งอะไร
ว้าได้ปูหลายบ่ลูก
ให้ได้กระปูกับกุ้งไป
ปูปูปู
ใช้ลูก
ไม่ได้ได้กับปู
เห็นยัง หางงามเด้อ
ปู
ในกระปูหนีบได้
พี่พี่จกพี่ลูกพี่ กระปูนี่หันดิ
แล้ว เพิ่นจืดและใส่กระปูนี่ได้กุ้งนี่
ป้ากุ้งกับงามอะไร ก็ได้ก็ไปกลางไว้ พอจะใส่อยู่บางใด
ใช่มองใกล้ๆกับอันตอนนั้นนะ
อื ม อีช่วยผักอะไรเนาะ
ได้หลายพี่
ก้อยอันนี้กิน
<laughs>
ปูลูกหล่าปูเป็นบ่เอาปู พอดีได้สองกำโลดเนาะ อืม
น้องอรุณจากซอย
โอน
โอ้
โอนซอยปับปับ
<laughs> ซอยดึง
มันแม่นซอยแล้วนี่ซอคอแล้วนี่
มาลูกหล่าบ่
<laughs>
บักหลายๆอยู่มันขับแก่เนี่ยได้ได้
อืมหลายอะไรเนาะ
ได้หลายพอได้ก้อยกินอยู่
พอดีก้อยได้นี่
กุ้งเต้นจะทำกุ้งเต้น
<laughs> น้องนนท์
เฮ็ดกุ้งเต้น
อ่ะคนไทยเอิ้นกุ้งเต้น
ใส่เพาะบ่ลูก
นอกกุ้ง
กุ้งเต้นกินอร่อยอร่อยอ้าว
กุ้งเต้นก้อยกุ้งบ้านเฮานั่นแหละ
อืม
แมนแมนอันเดียวกันเนาะกุ้งเต้นกับก้อยกุ้ง
โอ้
เอาเมก
<laughs>
เอาลงนี่กุ้ง
เอาไว้โลดนะ
หมักถั่ว
กุ้งเอาลง
ใส่ละมาเบิ่งดู ใส่มาเบิ่งดู
พี่น้องนั่ง
หลายเสิร์ฟเนาะ
มานะเอาลงอีกไหม
พอดีก้อยเนาะ
อืมคักเนาะ
ไปลูก
ไป
แมนแมน
มะพร้าว
ล้างล้างวันนี้ล้างแล้วก้อย
บ่ได้ก้อย
มาลูกมาแม่ล่างมาอย่าลวง
ใส่ผักหอม ผักขั่ว
นอนได้ยังลูก
<laughs>
มาลูก
มันจะแจ้งน้องอนนท์
ปูบ่ลูกปู ปู ใส่บักเล่นน้ำ
หอยแก้มปะ
อ้าวตอนน้อยเอา
แล้วเลยเด้อเมนูอาหารเที่ยง ก้อยกุ้งหรือว่ากุ้งเต้นแล้วก็ต้มหอย แล้วก็อันนี้มี ตำหัวชิงไข่มักเดือ มาพี่น้องมามากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อกินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา
กินตำเมี่ยงก่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยง
มาเด้อแล้วแล้วพี่น้อง
เด้อกินข้าวเที่ยงกันเด้อ
มีแต่ของแซ่บๆมานี่กินอะไรนะ
ก้อยกุ้งก็แซ่บ กินเมี่ยงมักเดือแซ่บนะ อืมครับ
แซ่บพี่น้อง ได้บรรยากาศขนาดเลย
เต็มจานก้อยกุ้งกะฮะ
อานนท์มาพี่ลูกกินข้าวลูก เจ้าของกินอานนท์มีป่ะ
นี่
อืมซีนแห้ง
เอาสิกันมาทำ
ซีนแห้งบ่หรือว่าซีนอะไร
ขาไก่สิ้นสิ้น
ขาไก่แม่นถิ่นบ่
ชื่ออัน ควายบ่แม่
อ๋อซีนควายวานเนี่ยบ่
พี่กับเพิ่นมาสาวนี่
ขาไก่
อืม
มาเด้อกินหอยนี่โอ้
เป็นผูบักไงเลย
ใส่ใส่
ป้าลูกกินบักขาใหญ่เลยบ่ลูก
หอยไม่ใหญ่
มา
ผู
ระวังขี้มันเด้อเฮาบ่ได้แส่
<laughs>
<laughs> เอาขี้มันออกกันอ่า เอาคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่
มาเด้อต้มหอย
หมดแล้ว ไปไหม
หมดแล้วเอาเลย กิน
ไป
มาเด้อเนี่ย
ก้อยกุ้ง กุ้งเต้นนะพี่น้อง
อันนี้ตั้มอย่างเดียว
แซ่บบ่ กินข้าวอยู่ไร่อยู่นา
เอาลูกเอาเป็น
นาไก่บ่
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันนั่งลิ้นพี่น้อง <laughs> พากันนั่งลิ้นพักผ่อน มื้อนี้ได้กินของแซ่บได้กินของสดๆมื้อนี้ เพราะว่าเราไปหากินแล้วเรามาเฮ็ด กินสดๆเลยมันก็สิ มีประโยชน์บ่มีสารพิษเนาะ <laughs>
เอ้ย
อานนท์ อยากลงให้ให้ลงซะละให้ลงละเออคนดื้อให้เพิ่นลงซะ
นี่ลูกนี่นี่นี่
อยากได้จังลูกอยากได้ยัง
นี่เอาปูให้อานนท์นี่เด้อนี่เด้อ
ปูปู
แม่กำลังปิ้งปูให้บ่
ปิ้งปูเลย
จี้ จี้หรือปิ้งอันนี้
ดีแล้วก็มาแกะเอาอันอ่องมัน
<laughs> จี้เอา
เอาไปลงเอาไป
เออคนบ่เนี่ย
ลมค้างเนาะบรรยากาศอยู่นาเย็นเป็นแต่ยังนอนเว้นนะเลย
ด้านคนเกี่ยวข่าวพี่น้อง เอาคลิปนี้ซอมิงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคอยให้กำลังใจตลอดจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอฝากช่องน้องสาวแน่เด้อพี่น้อง
หากช่องน้องคอนสวรรค์เคสามนี่เด้อจ้าพี่น้อง
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่พี่น้อง
ไปเด้อจ้า